ดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Future Amazing Dog
โอเคเจอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Future Amazing Dog นะครับ และแล้ว EP ที่ 2 ก็มาถึงนะครับ กับรายการจับคนดังมาเลี้ยงเจอ1วัน แล้วคนที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงเจอวันนี้นะครับ เป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่องฮอร์โมน เดี๋ยวเรามารอชมเราทุยเดี๋ยวเรามารอชมกันว่าคนคนนั้นจะเป็นใครใบเลยว่าหล่อมาก แต่ไม่รู้ว่าหล่อกว่าป้านะแต่หล่อมากหล่อมาก รอชมกันว่าเป็นใคร
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจอผมแน่เดี๋ยวก็รู้ ครั้งที่แล้วพี่แจมโดนคนเดี๋ยวรอดูอาการนู่นนี่พี่เขาจะโดนอะไร เสร็จเจอแน่
เค ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เจอฉี่เจอฉี่เจอฉี่เคแล้วก็ถึงกันแล้วนะ วันนี้เรามาทำอะไรเจ้ามาที่สระว่ายน้ำใช่ไหมมาที่สระว่ายน้ำใช่ไหมนี่ไงมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคีโบครับเฮ้
เอ้ยไม่ใช่นั่นหมามึงนี่สวัสดีครับสวัสดีน้องตัวก่อนสวัสดีครับ
เฮ้
งู เดี๋ยวไอ้เจ้ามันละไอ้เจ้า รอก่อนเดี๋ยวกูไม่ใช่พี่เลี้ยงมึงเว้ยเจ้าวันนี้ปาไม่ใช่พี่เลี้ยงวันนี้ให้พี่ตัวเป็นพี่เลี้ยง
โอ้โห จะไหวได้ไงเนี่ยตัวใหญ่อย่างนี้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเจอหาน้องอีกแล้ว
วันนี้ให้พี่ตัวเป็นพี่เลี้ยงนะ
จะไหวไหมเนี่ยตัวอย่างใหญ่
สู้ๆนะตัว
โอ้โหกล้ามขึ้นชัวร์
อ้าวเมื่อวานเวทมานี่เห็นในไอจีอยู่
โอ้โห โอ้โหยังไงดี
อ่ะส่งมอบนะครับส่งมอบ
เจอ เจอ
ส่งมอบ
เจอโอ้โหโอ้ยเจอช้าช้าเจอ
ส่งมอบ
เจอ โอ้ฉี่เยอะจริง
มาตัวช่วยถือช่วยถือ
โอ้โห
ช่วยถือช่วยถือช่วยถือ
ไม่มันเบาพี่ไม่เป็นไร
ช่วยถือ รับบทเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะครับวันนี้
ซื้อเสร็จก็จะวิ่งไปหาน้องตัวเล็กเขาอีก
หรือว่าเราจะวิ่งไปหาเจ้าของก็ดี
อันแน่
หรือว่าเราจะวิ่ง
อันแน่เห็นหนุ่มๆเป็นไม่ได้นะพ่อเจ้อ
เฮ้ยนั่นสาวๆ
อ๋อโอเค โอ้โห
มาเจอมานี่เร็วเร็วเจอมาเร็ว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 
เดี๋ยวสักพักเจอกระโดดกัดผมอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเจอน่ารักตอนนี้เป็นพ่อคนแล้วนะไม่มีหรอกเรื่องกงเรื่องกัดอะโอ้โห
เจอ ทำอะไรอ่ะ กัด เปล่าไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัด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 เป็นพ่อคนแล้วเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยเจอ
ไอ้เจอมันเป็นงานเจอมันเป็นงานเจอมันเป็นงาน
พี่โดผมกลับบ้านไปหาคีย์บอร์ดทันไหมกลับบ้านไปหาคีย์บอร์ดทันไหม
คิโบเป็นไงบ้างตอนนี้คิโบคือหมาของตัวนะเตือนภัยทุกคนหน่อยเตือนภัยทุกคนหน่อยว่ามีหมาเล็กอ่ะ
สบายดีครับ ใช่ จะบอกว่าคนไหนเลี้ยงน้องปอมนะครับเลี้ยงหมาเล็กระวังเรื่องข้อสะโพกให้ดีๆเพิ่งผ่าตัดมาได้3 เดือนตอนนี้ก็เริ่มวิ่งเล่นได้แล้วเริ่มแข็งแรงแล้วแต่ระวังกันไว้นะครับ
ไว้ต้องระวังกันไว้
แต่ถ้าตัวใหญ่แบบเจ้อเนี่ยหายห่วงฮะวิ่งชนได้รถบุบครับ
ตอนนี้รถไม่บุบนะแต่สวนเขาพัง
แล้ว
สวนเขาพังนะ
กัดเปล่า
ไม่กัดไม่กัดเอาเลย
เอ๊ะ
เอาเลยเอาเลยเจอป้าไปแล้วเจอป้าไปแล้ว
เจอ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ไปแล้วป้าไปแล้วป้าไปแล้ว
โอ๊ย โอ้โห แรงเยอะจริง
แรงเยอะไหมเยอะไหม
แรงเยอะจริงไม่ชินเลย
มาเจอเข้าสวนหน่อยมา
มาปิดก่อนปิด
เซ่
ไปยัง อันหนึ่งหนึ่งสองไป
มาวิ่งมา
ไป
แล้วมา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 แล้ว ดีกว่าคิโบะไหม
โอ้โหร้านเท่าพี่
ร้านเท่าเหรอ
ร้านเท่า
ร้านเท่าเลยเหรอ
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะน้องแมว
อันนี้คือเราอยู่ที่กัปตันควินพาราไดซ์นะเราก็เคยมากันแล้วเนาะโซนตรงนี้เป็นโซนโรงพยาบาลมีหมอรักษาแบบจริงจังเลย
อ่า
แบบจริงจังเลยใช่
ดีเลยบอกพี่โดชอบหมอ
ฮะเดี๋ยว อะไร เดี๋ยวเราเข้าคาเฟ่กันไปสั่งอะไรกินเล่นกัน จะดื่มอะไรไหม
เจอ
เขาที่นี่
ลียอง
เดี๋ยวไม่ใช่เด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
นะฮะ
ไอ เขาบอกว่าเขาแนะนำไอ้นี่ชาไทยที่เนี่ยแนะนำชาไทย
ชาไทยได้
ชาไทยอร่อยที่นี่
อเมริกาโน่เย็นครับอเมริกาโน่เย็นครับ
ฮะ เดี๋ยวเราสั่งใคร
เจออย่างนี้เลยลูกไป กดเครื่องชงกาแฟหน่อย
เจ๊ทำได้ไหมเจ๊พูดงูเจ๊พูดงูโชว์พี่ตัวไปดิงูดิงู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 
เขินอยู่เขินอยู่เจอคนหล่อไง
งู
ปกติพ่อไม่ค่อยหล่อ มาเจอพี่ตัวไง
เราเปิดคลิปมาเราบอกแล้วเราทะเลาะกันเรื่องนี้ประจำนะว่าใครหลอกวะ
เจอพี่โตถามคำเดียวเลยที่นี่พ่อพามาแล้วกี่คน อะไรนะ เยอะเหรออ๋อไม่รู้
เราโน้ตเราเป็นคนเดียวนะที่แบบว่าคุยได้ไปเรื่อยกับหมานะ
แม่แต่ของผมปกติอ่ะจะรู้ลูกชายผมนะจะรู้แค่สองอย่างเลยคือไปฉี่กับกินขนม อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือไปเที่ยวเจ้าไปเที่ยวไหม
ไม่มีส่งผลอะไรทั้งนั้น
ไม่รู้อ่ะ กินขนม
ไปเจ๊ไป แน่นะต้องอย่างนี้แล้วมาเลยนะ เอ๊ะเตรียมไป
โอ้โดนงับโดนงับ
เตรียมไปลงน้ำกันเดี๋ยวให้ตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้ดูซิกแพคตัวเปล่าได้ดูซิกแพคตัวซิกแพคตัว
เฮ้ยใส่เสื้อลง
เอ้ยไม่ได้ดีโชว์ซิกแพคหน่อย
ใส่เสื้อลง
หัวนมชมพูไหม
ร้อนไม่ชมพูครับเป็นสายช็อกโกแลต
ไปโดนใครดูดมา
อันแน่ ไม่ใช่พ่อเจอนะ
เฮ้ย เราพร้อมลงสระกันแล้วนะเราพร้อมลงสระกันแล้วตกลงกับพี่ตัวจะเอาไง
เจอเดี๋ยวพร้อมแล้วกระโดดพร้อมกันนะนับ1 ถึง 3นะเอานะเอานะโอเคนะเจอ
ไปหาพี่ตัวก่อนเขาเป็นพี่เลี้ยงมึงไม่ใช่กูวันนี้
พี่ตัวก่อน1 2 3นะเจอมา
ตามที่ตกลง
มา
ไปหาพี่ตัวก่อน3 รอบแล้ว
เจอไม่ให้พี่ตัวทำมาหากินเลย เอามานะได้ไหม
เจอพร้อม 1 2 3
1 ไป
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พี่โต้เราไปทำอะไรเหรอ
โอเค เจอดีเลยไปหน่อย
เฮ้ยเสื้อต้องออกแล้วมั้งพี่ตัว
ไม่เป็นไรจะได้สีดำเหมือนเจอ หุ่นไม่ดีเหมือนพ่อเจอ
โอ้ยเอาอะไรมาหุ่นไม่ดีดูกล้ามโผล่เลย
เดี๋ยวนะ
เด้งโชว์หน่อยขอเด้งโชว์หน่อยเด้งโชว์หน่อยเด้งโชว์หน่อย ใครอยากดูตัวถอดเสื้อนะคอมเมนต์มาเยอะๆนะ
เจอ ไว้ท่าหมาไว้ท่าหมา เจอ เจอ เจอ
พี่ตัวอย่าหนีผมดิพี่ตัวอย่าหนีผมดิบอกกันว่าแน่นี่หว่า
อะไรอะพอแล้วเหรอไปดิ
เจอมา เจอ
กลับไปกลับไป
ไอ้เหี้ย
ตัวมันนี่ตัวมันนี่ไม่ใช่เชื่อมันนี่โทษโทษโทษเชื่อมันนี่เชื่อมันนี่เชื่อมันนี่ มาดิมาดิใครเร็วกว่ามาดิเร็วมาเร็ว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  เอาเป็นไรครับพี่ตัวเป็นไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวขึ้นคอ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวขึ้นท้อง
ไปไหน
อย่านะอย่าสะบัดนะสะบัดไปครูนะสะบัดไปครูฝึก ไปโดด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 บอกให้โดดดิโดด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  ไม่สนใจเลยนะไม่สนใจเลยนะ
เจอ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 
โดด อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเจออยากให้พี่ตัวโดดอีกรอบนึงเจอจะได้โดดตาม
ตู้
อย่ามาหลอกผมเลยผมโตขนาดนี้แล้วผมโต
จะเป็นพ่อคนแล้วนะจะมาหลอกอะไรกูแบบนี้ไม่ได้นะ
อ่ะเจอเจอเจอทำแบบนี้นะเจอเอา
เจ้าอะไรเหรออะไรเหรอพี่ตัวทำอะไรเหรอ
โตขนาดนี้แล้วโดดปะเป็นเด็กไม่ได้
เจอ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 
ทุกคนดูดิขาวโบ๊ะเลยเดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูนะ
ขาเจอใช่ไหม
ไม่ได้มึงอะ
บ๊อบแบมแบมไม่ได้เด็กดูเยอะ
ขาวโบ๊ะ เอา สำลักสำลัก
สำลักความขาว
สำลักสำลักสำลักความขาว
ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเพื่อนเพื่อนคุ้นหูกันไหม ฟิวเจอร์คนเดิมสุดหล่อมาพร้อมกับงูเพื่อนของฟิวเจอร์ไง
เฮ้ยไอเจอมันมากไปแล้วลืมปลาได้ไง
เอาละป้ามาร้องเพลงของเจอดีกว่าเจอสอนเองพร้อมนะทุกคน
One two three let's go F U T U R E Future Amazing Dog F U T U R E Future Amazing Dog
เป็นไงบ้างป้าร้องไม่ยากเลยใช่ไหม ก็แค่
F U T U R E Amazing Dog เจอแล้วตัวเจอมัน Amazing ยังไงไหนบอกป้าหน่อยซิ
อยากรู้ละสิ ส่งสายตาบ้องแบวใบหวยถูกรูปหล่อพูดงูได้แค่นี้ก็พอได้แล้วมั้งป้าเอาล่ะทุกคนมาร้องเพลงของเเจอร์ดีกว่า พร้อมนะ เดี๋ยวเจอสอน
One two three let's go F U T U R E Future Amazing Dog F U T U R E Future Amazing Dog
เป็นไงบ้างทุกคนร้องไม่ยากเลยใช่ไหม ก็แค่
F U T U R E Amazing Dog
อ่อนละเริ่มอ่อน
เจอมานี่มาขึ้นมาก่อน โอ้โห
เหนื่อยเลย
ว่ายไม่ขึ้นเลยดูดิพี่ตัวเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย เหนื่อยมากเลย เจอยังชิวเลย
เจอไม่เหนื่อยเจอยังชิวเอ้ากลับไปว่ายต่อเองเฉยส่วนพี่ตัวเรานั่งแล้วครับอ่ะระหว่างนั่งกระดกนมหน่อยครับ
ฮะ
กระดกนมหน่อยกระดกนมหน่อย
อุ้ยไม่เห็นมืด
ทำไมทำหน้าแบบนั้นแล้วลงไปว่ายเองอะลูก
ขิงไงขิงไง
เอ้า เออทำไมมึงอ่อนนะเจ้าขึ้นมา พักก่อนแบบว่ายเยอะมากเพราะอะไรครับเนี่ย
บอกเลยว่าเจ้น่าจะ enjoy เพราะว่ามีเพื่อนมาว่ายน้ำด้วยกัน
เพื่อนชื่ออะไรครับ
ทีโบ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้จะพูดตัว
เออแต่
เจอเลย enjoy เลย
ว่ายเยอะมากวันนี้ว่ายเยอะมากวันนี้ว่ายเยอะมากงงมากเมื่อกี้ผมก็แอบเป็นห่วงนะว่าแบบเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่ายเยอะผิดปกติก็เลยให้ขึ้นมาพักก่อนเพราะปกติไม่ได้ว่ายขนาดนี้นี่แบบเมื่อกี้คือแบบลงสระไปก็คือว่ายไปว่ายกลับว่ายไปว่ายกลับว่ายไปว่ายกลับไม่หยุดเลย
ใช่
ขึ้นมาพักก่อน
มีคนว่ายเป็นเพื่อนไง
เออน่าจะใช่แหละ
ปี้
คนดังมาว่ายเพื่อนใช่ไหมเจ้คนดังมาว่ายเป็นเพื่อนนะ
ดังไม่เท่าหนูฟีเจอร์หรอกลูก
เอาอะไรมาดังก่อน
คนกันที่นี่เหรอ
ใช่นี่ครูฝึกคนนี้เลยเป็นคนทำสปาโคนให้ครั้งที่แล้ว
ชอบให้นวดเหรอ
ใช่เขาชอบให้นวด
วนไปวนมาเนี่ยวนไปวนมาชอบให้นวดเหรอ
นวดไปเลยนะครับนะ
ชอบให้นวดเหรอ
นวดไปเลยนะคุณนะ
โอ้ยชอบเป็นพ่อมึงเลยเว้ยชอบเป็นพ่อมึงเลยเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่คนไม่ใช่กูชอบไปนวดแบบ
แผนไทย
ไทยมาสาจใช่แผนไทย
แต่ว่าคนนวดต้องอายุต่ำกว่า25
ไม่มีชอบหมอแก่ๆนวดหนักนวดหนักลงแรงๆลงแรงๆไม่คิดถูกคิดผิดเนี่ยเอาไอ้ตัวมัน
อ๋อ นวดดีนวดดีนวดดีอ่ะ
ขึ้นมา
พี่กายอยู่ไหนวะคิดถึงพี่กายเว้ย
เฮ้ยเหมือนพ่อมึงเลยเว้ย
ขอบคุณพี่กายด้วยนะครับที่ให้เจอกลับมาป่วนอีกรอบนะครับ คิดถึงเหมือนเดิมนะคิดถึงเหมือนเดิม แต่ทำไมมึงลงน้ำแล้วหน้ามึงใสมากเลยวะ
ทำไม ปกติ
มึงใช้อะไรวะแนะนำหน่อยได้มีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆไหม
รอติดตามเคล็ดลับนะครับ
<laughs> ไม่ได้เราไม่ได้ขายของนะมันใสจริงๆคือแบบอะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องบอกว่าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมานะครับ
ติดต่อที่ตัวนะเดี๋ยวขึ้น IG ให้ตรงนี้นะครับขึ้นตรงนี้ให้ตรงนี้นะครับเนี่ยคนปากเข้าคนเข้าปาก
แบบคนเข้าปาก
ไม่ได้โฆษณาอะไรนะมันใสจริงๆคือแบบอิจฉาว่าดูหน้ามันโคตรใสเลยดูดิ
เฮ้เฮ้เฮ้
ผมก็หน้าใสเหมือนกันนะครับแต่ผมจะดำนิดหน่อยเป็นจุดนิดนึง
ว่าไงว่าไง ว่าไงจะไปไหนหนูจะไปไหนจะไปไหน
หน้าใสเหมือนกันหน้าเจอกันหน้าใสเจอหน้าใส
ไปไหนโอ
สิวไม่มีเลยนะแต่ลูกตอนนี้สิวขึ้นเต็มระหว่างขาเลยส่วนตอนแรกตกใจเว้ย
้เก่าเก่าเก่า
มันขึ้นได้ด้วยเหรอพี่
ว่าแบบ ตอนแรกตกใจว่าไอ้เปอร์มันเป็นอะไรใช่ไหมมีแบบตุ่มขึ้นระหว่างตรงขา
อ่า อ่า อ่า
สรุปถ่ายส่งให้หมอดูหมอบอกสิวเด็ก
เอ้า
สิวเด็กสิวเด็กใช่มีสิวเด็ก
มันมีสิวได้ด้วยเหรอไม่เคยรู้ถอดเลยไหม
เจอเล่ไหนอันนี้ไหมรูปร่างประหลาด ไม่ติดครับลูกผมเพิ่งเกิดผมจะไปติดสัตว์อะไรก่อน
อ๋อ กี่เดือนแล้วพี่
เดี๋ยวพาลูกมาหานะคุณนะเดี๋ยวพามาให้สปานะ
<laughs> ได้ครับ กี่เดือนแล้วครับ
พรุ่งนี้3 เดือนพอดีเป๊ะครับ
โอ้คนนี้3 เดือน
พรุ่งนี้3 เดือนลูกชายเดี๋ยวไว้อนาคตเอามาเดี๋ยวพามาเยี่ยมอากายเนาะ
เดี๋ยว
ใครรอใครรอกว่า
ผมพามาเยี่ยมพี่กายเนาะเดี๋ยวผมพาลูกมาเยี่ยมพี่กายเนาะผม
ใครรอกว่า ใครรอกว่าลูกชายใครรอกว่า
ก็ต้องรอกว่าอยู่แล้วจะถามแปลกๆด้วยเดี๋ยวถีบตกสระเลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสาว
สาวเพื่อน
สาวสาวฟังกันให้ดีอย่าหลงคารมผู้ชายสาวสาว
สาวจริงป่าวะ
ว้ายไม่ใช่สาวนี่หว่าไม่ใช่สาวนี่หว่าเฮ้ยทำไมมันมีจูผมรับไม่ได้อะสาวมันมีจูอะป้า เอาคลิป บอกมาให้เล่นด้วยหน่อยสิสัญญาว่าจะเล่นเบาๆนะ
หน้าเหวอเลยตัว
ไม่น่าเบา
คิดบอก
คิโบบอกว่าคิโบน่าจะแบนครับป๊าป๊า น่าจะได้ผ่าตัดขาอีกรอบ แรงที่เจอเยอะขนาดนี้
ตอนนี้ไม่สนอะไรกับโลกทั้งนั้นแล้วครับจะหาตัวเมียที่มีจูเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วครับ
หาพี่ตัวหาพี่ตัวหาพี่ตัว
นะ
หาพี่ตัวหาพี่ตัวหาพี่ตัว
หาพี่ตัว ต้องให้ป้าจัดการนะ
โอ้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 จะหาเรื่องอีกแล้วจะหาเรื่อง
ยืนถึงนี่ระดับนี้ยืนถึงอยู่แล้ว
ขายาวขายาว
จิ๊บเอ้ย
ขายาว
นี่เป็นคนแรกเลยนะที่พูดขายาวพอเจอเป็น siberian ขาสั้น
ใช่เหรอ
ใช่ขามันสั้นเอา ดึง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 
ไปไหนเยอะ เดินกันไม่ได้ใช่ไหม
โมโห
โมโห
คนเรียกไอ้ตัวเมื่อกี้มาเคลียร์กับอ้วหน่อยสิ
ของขึ้นไหนไหนพี่ตัวของพี่ตัวขึ้นไหมขอดูหน่อยของพี่ตัวขึ้นไหม
ขึ้นอยู่
ไม่ใช่ดิเอาอันอีกอันหนึ่งดิที่เล็กกว่านี้
อ๋อขา
เล็กกว่านี้เยอะๆ
ขาเล็กไง
โอ้ย EP วันนี้โคตร18บวกเลย เป็นไงคุ้นเคยไหม
โอ้โหไม่คุ้น
ไม่ใช่หมายถึงที่แบบนั่งแช่น้ำเนี่ย
อะไรนะ
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเรา
มึงก็มีฟุกุอยู่แล้วไงเจอจะไปอกหักไม่ได้นะ
เมียหนึ่งลูกสามแล้วเจ้อ
เมียหนึ่งลูกสามนะเว้ยเจอรู้ไหมอย่าเจ้าชู้เข้าใจไหมอย่าไปเหมือนพี่ตัวเขานะมันไม่ดีรู้เปล่ารู้ไหมครับรู้ไหม
ไม่ควรพูดเราอ่ะไม่ควรพูด
บ๊ายบายบ๊ายบายเซนเซอร์เซนเซอร์ เอาละนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของครูฝึกระบายความในใจกับฟิวเจอร์นะครับ
ไป ไม่เล่นหรอกเขาไปอาบน้ำแล้วลูกเขาหนีไปแล้ว
เจอบอกเจออยากบวกครับ
ไปแล้ว เขาไปแล้วอะไรที่มันไม่ใช่ของเรา
อะไรที่มันไม่ใช่ของเราเจอไป
มันก็ไม่ใช่ของเรา
มันก็ไม่ใช่ของเรา
เข้าใจไหมเจอ
เข้าใจไหมเจอ
อะไรวะเนี่ย ซีนเมื่อกี้ไม่ทันเจอมันกระโดดแล้วครูอุ้มพอดีเป๊ะเลยแบบเป๊ะเป๊ะแบบเป๊ะเลยอ่ะอุ้ยถ่ายไม่ทันเสียดายเสียดายเสียดายเจ๊ทำให้ดูอีกรอบนึงเจ๊ทำให้ดูอีกรอบนึงกระโดดกระโดดเร็วเร็ว
ใครมา มาแล้ว
ไม่มีแล้ว
เข้ามาแล้วโอ๊ย เป็นไงล่ะนักกระโดดยังสู้ผมไม่ได้เลยนะผมบอกก่อนนะไหนเฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย
เจอยังไม่เสร็จเหรอ
เจออาบน้ำอยู่เจออาบน้ำอยู่ตกใจเลยทำไมอยู่ดีเจอวิ่งมา
อ๋อโอเคโอเค เฮ้ย นี่พ่อคิโบ
โอเควันนี้ก็จบแล้วแล้วเป็นไงมั่งความประทับใจที่ได้เจอเจอ
โอ้ชอบมากเพราะปกติเจอแต่ไซแบบดีดแบบพลังเยอะกว่านี้แต่สาวผมว่าเจอดีดแบบพอดีพอดี ใช่
มันยังคุยรู้เรื่องมันยังคุยรู้เรื่องมันยังคุยรู้เรื่องใช่
ใช่ยังพูดดูเรื่อง ฉลาดเหมือนพ่อมันเลยเว้ย
เอ้ยอันนี้ดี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 
เดี๋ยวพี่ต้องบอกว่าตัวเองฉลาดกว่าหมาดิ
อ้าวกลับ ไม่ใช่เออว่ะเออว่ะไอ้เหี้ยโดนมันต้มว่ะโอ้ตายแล้วปกติไม่ค่อยปกติทันคนตลอดนะทำไมรอบนี้กูอื่นมาเนี่ยโอเคโอเคยังไงก็ขอบคุณตัวนะครับที่มาให้นะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ก็ถ้าเกิดใคร ชอบ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
แล้วถ้าใครอยากให้ใครมาออกหลังจากผมหรือว่าอยากให้เห็นคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับอย่าลืมไปติดตามตัวกันด้วยนะครับตรงนี้นะครับนี่ขึ้นให้ขึ้นให้ติ๊งติ๊งติ๊ง
เย้
IG ตรงนี้นะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย